วันนี้คือวันแฉแห่งชาติ เพราะต่างชาติแล้วก็มีรวมแก๊งต่างๆเนี่ยมันบังอาจใช้ประเทศไทยทำธุรกิจต่างๆ มากมายเช่นธุรกิจสีเทาสีดำมีแก๊งอะไรฉกรกแก๊งยากูซ่าแก๊งขายตัวพัทยา
เออ ค่ะ
เออ
รอบนี้ชมด้วยตา เดี๋ยวจะพาไปย่านฝั่งธนคือย่านนี้เป็นแก๊งพม่าฝั่งธนมันคนไอติมมันคนไอติมขายมีอะไรมันก็ใส่ลงไปแล้วก็มาขายคนไทย นี้ภาพที่มีพม่าล้วน
อืม
ร่วมด้วยช่วยผสมนมกะทิมีอะไรก็ใส่แม่ง
ไม่แล้วเนี่ยตัดถุงน้ำตาลเทกันอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดตุ๊บมีตวงมีวัดมีไม่มีสัตว์จัดใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเต็มที่ไอคนทานก็ไม่รู้ว่าทานอะไรเข้าไปเห็นหวานรสชาติถูกใจอนามัย
ค่ะ ถูกลืม
หมดกันตรงนี้งานนี้ทานเสร็จไม่ต้องรอเรียกปอมารับได้เลย
อืม
บางท่านบอกแบบนี้บอกเฮ้ยมันไม่มีผสมแบบตวงวัดอะไรเลยเหรอ
เออ
ความถูกต้องอนามัยไม่มี
ถุงมือ
มันเช่าบ้านหลังนี้เอามาทำเป็นโรงผลิตไอติม
เออ อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางครั้งบางทีเวลามันขายเนี่ยมันจะติดป้ายของแบบแบรนด์เนมด้วยนะไอ
อ๋อเห
เออ
ติมแบรนด์เนมแต่มันมาขายคนไทยสุดท้ายแล้วพอคลิปนี้มันแพร่สะพัดออกไปเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยบุกตามตัวได้เห็นในนี้มันเยอะแต่ตอนเจอจริงมันนกรู้เหลือ2คน
รอ ไปหมดแล้ว
เหตุการณ์นี้ซอยบางกะดีบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะฮะตอนบุกเข้าไปมันยังคนปรุงอยู่เลยก็เลยตรวจสอบแล้วก็จะให้เขาทำให้ดูเขาก็ทำอย่างที่เราเห็นในคลิปนั่นแหละว่าไม่มีอุปกรณ์ตรวจวัดความปลอดภัยอนามั
ค่ะ
โอ้โฮ
ยไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วงานนี้บอกได้คำเดียวผิดทุกข้อให้กางงองูไว้
โอ้โฮ
ค่ะ
เออ
ผิดทุกข้อคือผิดกฎหมายของสาธารณสุขเนี่ยไม่ถูกแน่นอน
ครับ
ใบอนุญาตทำงานไม่มีใบเข้าเมืองก็ไม่เจอ
เอานี่ตักให้ดูพี่ต้น
ตักให้ดู
โอ้โฮ ไอติมกะทิ
โห
คือเวลาทานเราไม่รู้
เหนียวเลย
สีขาวเนียน
ไม่ใช่มันก็หวานหวานปกติข้นๆมัน
เหนียวมากเออ
แต่ใส่อะไรบ้างก็ไม่รู้
ๆแหลกๆลานๆมือก็ถุงมือก็ไม่มีเลย
นี่กระทบกันไปหมดเลยนะวันนี้คนขายไอติมคงเคือง
โอ้โฮ
สวยเลยอ่ะสวย
พวกเราอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เลยอย่ามาเคืองผมไปเคืองพวกเขาเพราะว่าทำแบบนี้ผิดกฎหมายจริงๆดำเนิน
เออ
เออ
คดีนะฮะนี่คือแก๊งพม่าฝั่งธนบุรี
แล้วน้องจะแยกออกได้ยังไงถ้าเกิดว่าอยากกินไอติมแบบ ตักแบบเนี้ย
ไอติมเดียวที่ไว้ใจ
คือ
คือไอติมตู้เขียว ที่ชอบวิ่งหนีลูกค้า
เออโอเคโอเค
<laughs>
จะจำเทคนิคนี้ไว้เฮ้ยพี่บอลแต่มันก็มีป้ายเขียวอยู่นะ
ไม่แต่ต้องตู้เขียวด้วย อันนี้มันเป็นถังสแตนเลสแต่ทีนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกถังนะคุณผู้ชมที่จะแบบมา
อ๋อ
อย่าไปเหมารวมนะ
จากแก๊งพม่านี้
ฮะ
เออ
ที่เขาไว้ใจได้ก็มี เพราะนั้นตำรวจกวาดล้างแล้วเราก็ใจชื้นขึ้นมาระดับหนึ่ง
ค่ะ เอ
ใช่
ก็เอาเป็นเข้าใจว่าณเวลาเนี้ยไอติมที่มาจากแหล่งเนี้ยมันไม่ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
อ
เ
โดน
ค่ะ
พราะตำรวจยึดไว้หมดแล้ว
สกัดไปแล้ว ครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ